นี่มาแนะนำที่ล้างรถใหม่นะครับ อยู่แถวรามอินทรานะครับ นี่พอเราเข้ามานะครับ เขาให้เรา ใส่แบบปลดเกียร์ว่างใส่เกียร์ เอ็น นะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องอะไรนะครับ แล้วก็สายพานจะเลื่อนรถเราเข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ตอนนี้มีโฟมฉีดลงมาแล้วนะครับ นี่พอผ่านช่วงขัดมาแล้วก็เป็นช่วงฉีดน้ำ นี่มาฉีดน้ำเสร็จช่วงนี้ก็เหมือนมันช่วงขัดทำความสะอาดนะครับ นี่แล้วก็ล้าง นี่แล้วทีนี้ด้านหน้าจะเป็นโซนน่าจะเป็นโซนเป่าลมนะครับ พนักงานเขาเยอะอยู่นะครับ ถ้าใครผ่านแถวรามอินทราช่วงนี้มันเป็นช่วง โปรโมชั่นนะครับ ช่วงเปิดตัวก็แวะเข้ามาลองล้างกันดูได้นะครับ ที่สำคัญมีล้างมีแบบช่วงนี้ล้างฟรีด้วยนะครับ หรืออาจจะแบบอุด อาจจะแบบอุดหนุนร้านเขาหน่อย มันจะมีโปรแบบโปรตัวแพงของเขานะครับ ถ้ามาช่วงนี้ก็จะเสียแค่ห้าสิบบาทเองนะครับ นี่ผมที่มาล้างวันนี้ก็ล้างตัวตัว ที่ว่าต้องเสียห้าสิบบาทนะครับ โอเค แล้วก็เข้าโซนเป่าลม แล้วพอเป่าลมเสร็จแล้วมันจะมีที่ให้เราไปดูดฝุ่นนะครับ ดูดฝุ่นด้วยตัวเองด้วย ดูดฝุ่นฟรีด้วย โอเค มาลองใช้กันดูครับ